เมื่อพนักงานธรรมดาคนหนึ่งกล้าท้าทายความเงียบเขากลับพบว่าความจริงที่ถูกซ่อนไว้นั้นน่ากลัวยิ่งกว่าฝันร้ายและบางสิ่งกำลังเฝ้ามองเขาอยู่ในความมืด ความตายครั้งนี้ไม่ใช่อุบัติเหตุ เสียงน้ำกระเพื่อมเบาๆแสงไฟจากใต้น้ำวูบไหวเป็นเงาสะท้อนบนเพดาน ท้องฟ้ายามค่ำคืนเงียบจนน่าอึดอัด ช่วยด้วย เสียงกรีดร้องแหลมดังขึ้นทำลายความเงียบงันของโรงแรมหรู ร่างเล็กๆของทานกลอยเคว้งคว้างอยู่ในสระ หน้าจุ่มลงน้ำ หัวใจของนบกระหน่ำรัวเขาเป็นเพียงพนักงานโรงแรมคนหนึ่ง แต่ไม่มีเวลาคิด ขาเขาพุ่งออกไปก่อนที่สมองจะสั่ง ตูม น้ำเย็นเฉียบปะทะร่างดวงตาเบิกโพลงเสียงอื้ออึงดังสะท้อนอยู่ในหัว มือควานหา ทารกอยู่ไหน เงาสีดำใต้ผิวน้ำ นั่นไง นบคอว่าตัวเด็กขึ้น ร่างน้อยเย็นเฉียบไม่ขยับ เสียงร้องของแม่ดังสะท้อนรอบตัว เขากระชากตัวขึ้นเหนือน้ำ ฝ่าฝูงชนที่มุงดูกดหน้าอกเล็กๆนั่น เป่าลมเข้าไป หนึ่งครั้งไม่มีการตอบสนอง สองครั้ง เงียบงัน สามครั้ง อูแวะ เสียงร้องกรีดทะลุอากาศ แม่ของเด็กทรุดลงกับพื้นน้ำตาไหลพราก ฝูงชนปรบมือเสียงพูดคุยเซ็งแซ่ แต่นบไม่ได้สนใจ เขานั่งหอบ สั่น น้ำยังไหลเป็นทางจากเสื้อพนักงานของเขา แต่แล้ว เสียงแหลมเย็นชาดังขึ้นด้านหลัง พนักงานที่นี่ไม่มีสิทธิ์ลงสระโดยไม่ได้รับอนุญาต นบเงยหน้า ผู้จัดการโรงแรมยืนกอดอก จ้องมองเขาราวกับเป็นขยะ พรุ่งนี้ มารับเอกสารออกจากงานด้วย เลือดในกายของนบเย็นเฉียบกว่าน้ำในสระ เขาช่วยชีวิตเด็กแต่กำลังจะถูกไล่ออก แต่ที่แย่กว่านั้น เสียงกระซิบจากพนักงานคนหนึ่งเบา แต่ชัดเจน พวกเขาไม่ได้อยากให้เด็กคนนั้นรอด นบตัวแข็ง ความเหน็บหนาวจากน้ำที่เกาะตามผิวหนังไม่เท่ากับความเย็นเยียบที่กำลังกัดกินจากภายใน เขาหันไปมองพนักงานคนนั้นหัวใจเต้นผิดจังหวะ เมื่อกี้ นายพูดว่าอะไร พนักงานคนนั้นหลบสายตา รีบหันหลังเดินหายไปท่ามกลางฝูงชน แต่คำพูดนั้น ยังก้องอยู่ในหัว พวกเขาไม่ได้อยากให้เด็กคนนั้นรอด นบหันไปมองรอบตัว ผู้จัดการโรงแรมยังคงยืนมองเขาด้วยแววตาแข็งกร้าวไม่พอใจ แขกที่มุงดูเริ่มแยกย้าย แต่บางคนกลับมองเด็กทารกที่ร้องไห้อยู่ในอ้อมแขนแม่ด้วยสายตาประหลาด ไม่ใช่ความโล่งใจไม่ใช่ความตกใจ แต่มันเหมือน ความผิดหวัง ใจของนบกระตุกวูบ เขาหันกลับไปมองเด็กทารกคนนั้นอีกครั้งเด็กที่เกือบตายอยู่ก้นสระเมื่อครู่ เด็กคนนี้ไม่ควรมีชีวิตอยู่งั้นเหรอ แต่ทำไม เสียงรองเท้ากระทบพื้นกระเบื้องดังขึ้นผู้จัดการเดินเข้ามาใกล้ ยิ้มจางๆแต่เย็นชา เก็บของซะ ก่อนที่เรื่องนี้จะเป็นปัญหากับตัวนายมากกว่านี้ นพกำมือแน่น มองสบตาอีกฝ่าย คุณหมายความว่ายังไง ผู้จัดการโน้มตัวเข้ามาใกล้ กระซิบเบาๆข้างหู อย่ายุ่งเรื่องที่ไม่ใช่ของนาย ถ้ายังอยากมีชีวิตอยู่ เลือดในกายของนบเย็นเฉียบยิ่งกว่าเดิม นี่มันไม่ใช่แค่เรื่องถูกไล่ออกแล้ว มันคือบางสิ่งที่อันตรายกว่านั้น มันคือความโกรธโกรธที่เขาไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นและโกรธที่ทุกคนรอบตัวดูเหมือนรู้แต่ไม่มีใครพูดออกมา เขาค่อยๆหันกลับไปมองเด็กทารกอีกครั้งเด็กที่เขาเพิ่งช่วยขึ้นจากน้ำตัวเล็กจนหน้าหวัดหวั่นน่าจะยังไม่ถึงขวบปีดีด้วยซ้ำ แต่สิ่งที่สะดุดตาที่สุด คือสายตาของแม่เด็ก เธอกอดลูกไว้แน่น แต่เธอไม่ได้ร้องไห้แล้วไม่ได้มีแววขอบคุณในดวงตา เธอมองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว หวาดกลัวเขาหรือหวาดกลัวอะไรบางอย่างที่เขายังไม่รู้ ก่อนที่นบจะพูดอะไรออกไปมือแข็งๆของผู้จัดการก็กระชากต้นแขนเขา ฉันบอกให้ไปเก็บของเสียงกระซิบเย็นเฉียบเดี๋ยวนี้ แต่ในตอนนั้นเอง มีบางสิ่งเปลี่ยนไป เสียงโทรศัพท์ของแม่เด็กดังขึ้น เธอล้วงออกจากกระเป๋า มองหน้าจอและสีหน้าของเธอซีดเผือด มือของเธอสั่นขณะกดรับสาย ฮะ ฮัลโหล ปลายสายพูดอะไรบางอย่าง แต่ไม่มีใครได้ยิน สิ่งเดียวที่ทุกคนเห็นคือมือของเธออ่อนแรงจนโทรศัพท์ร่วงลงพื้น ริมฝีปากของเธอขยับ เหมือนจะพูดอะไรบางอย่าง ก่อนที่เธอจะเงยหน้าขึ้นและพึมพำเสียงสั่น เขารู้แล้ว นบขมวดคิ้วใครรู้ แม่ของเด็กเงียบสายตาของเธอเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก เธอคว้าลูกแน่น แล้วรีบเดินออกจากสไปโดยไม่หันกลับมามอง และในจังหวะนั้นเอง โทรศัพท์ของผู้จัดการก็สั่นขึ้นมา เขาหยิบมันขึ้นมาดูและสีหน้าของเขาเปลี่ยนไปทันที จากเย็นชา เป็นตื่นตระหนก เป็นความหวาดกลัว แม่งเอ๋ยผู้จัดการพึมพำเบาๆก่อนจะเงยหน้ามองนบสายตาเปลี่ยนไปจากเดิม ตอนนี้มันไม่ใช่สายตาของคนที่ถืออำนาจเหนือกว่า แต่เป็นสายตาของคนที่กำลังเจอเรื่องใหญ่และกลัวตาย แล้วเขาก็หันหลัง รีบเดินออกไป แทบจะเป็นวิ่ง นบยืนนิ่ง ใจเต้นโครมคราม สัมผัสได้ถึงอันตรายที่กำลังแผ่ซ่านไปทั่ว มีบางอย่างผิดปกติ และมัน อันตรายกว่าที่เขาคิด นพยืนแข็งทื่ออยู่ข้างสระ ความเงียบที่ตามมาหลังจากนั้นชวนให้อึดอัดจนแทบหายใจไม่ออก ทุกอย่างดูปกติแต่ความรู้สึกของเขาตะโกนบอกว่ามันไม่ใช่ ทำไมแม่ของเด็กถึงรีบหนีไปแบบนั้น ทำไมผู้จัดการถึงดูกลัว ทั้งที่เขาควรจะเป็นฝ่ายคุมเกม เสียงน้ำหยดจากปลายเสื้อของเขาดังแปะๆบนพื้นกระเบื้อง แต่มันไม่อาจกลบเสียงของบางสิ่งที่ดังก้องอยู่ในหัว พวกเขาไม่ได้อยากให้เด็กคนนั้นรอด เสียงของพนักงานคนนั้นยังติดอยู่ในความคิดและนั่นคือสิ่งที่เขาต้องหาคำตอบ เด็กคนนั้นเป็นใคร ทำไมถึงมีคนอยากให้เขาตาย นบกัดฟัน หันหลังเดินออกจากสระ สามสิบนาทีต่อมาห้องพักพนักงาน กระเป๋าของนบถูกโยนลงบนเตียง เสื้อเปียกชื้นยังคงแนบติดผิวหนังแต่เขาไม่มีอารมณ์จะเปลี่ยนมัน มือสั่นเล็กน้อยตอนที่เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา นิ้วโป้งไถหน้าจอเปิดเบราว์เซอร์ ชื่อโรงแรม อุบัติเหตุ ชื่อโรงแรมเด็กจมน้ำ ไม่มีอะไร แต่เรื่องแบบนี้มันต้องมีอะไรหลงเหลืออยู่บ้างสิ เขาเปิดโหมดค้นหาข่าวเก่าย้อนหลังไปปีที่แล้ว สองปีจนถึงสามปี และในที่สุด เขาเจอบางอย่าง หน้าจอโชว์ข่าวสั้นจากสำนักข่าวท้องถิ่นลงวันที่สามปีก่อน เหตุสลดที่โรงแรมหรูเด็กทารกจมน้ำเสียชีวิตปริศนาพ่อแม่ไม่ติดใจเอาความ ใจของนบกระตุกวูบ เด็กทารก สามปีก่อน เขารีบกดเข้าไปอ่านรายละเอียด ทารกอายุหกเดือนจมน้ำในสระของโรงแรมเดียวกันนี้ เหตุเกิดขึ้นตอนกลางคืน ไม่มีกล้องวงจรปิดจับภาพได้ ไม่มีพยานเห็นว่าทารกลงน้ำไปได้ยังไง ตำรวจสรุปว่าเป็นอุบัติเหตุ นอพกลืนน้ำลาย หัวใจเต้นเร็วขึ้น มันคล้ายกับสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น มากเกินไป ก๊อกก๊อก ก๊อก เสียงเคาะประตูดังขึ้นกระทันหัน ทำให้นบสะดุ้ง เขาหันไปมอง ลังเลว่าจะเปิดดีไหม เฮ นบ เสียงกระซิบเบาๆจากอีกฝั่งของประตู เขารู้จักเสียงนี้ พนักงานคนนั้น คนที่เป็นคนแรกที่กระซิบว่า พวกเขาไม่ได้อยากให้เด็กคนนั้นรอด มือของนบเอื้อมไปจับลูกบิด บิดช้าๆ ประตูเปิดออกเพียงเล็กน้อย เผยให้เห็นใบหน้าซีดเผือดของพนักงานหนุ่มคนนั้น เหงื่อชื้นอยู่เต็มขมับ สายตาหวาดระแวง เขาขยับปากพูดเบาๆ ราวกับกลัวว่ามีใครกำลังแอบฟังอยู่ แกควรหนีไปจากที่นี่ ก่อนที่พวกมันจะรู้ว่าแกเริ่มสงสัยอะไรบางอย่าง คำพูดนั้นกรีดเข้าไปในสมองของนบเหมือนใบมีดเย็นเยียบ แกควรหนีไปจากที่นี่ ก่อนที่พวกมันจะรู้ว่าแกเริ่มสงสัยอะไรบางอย่าง พนักงานหนุ่มตรงหน้าหันไปมองซ้ายขวา ราวกับกลัวว่าใครบางคนกำลังแอบฟังอยู่ ก่อนจะรีบดันตัวนบกลับเข้าไปในห้องปิดประตูอย่างรวดเร็ว เฮ้ เดี๋ยวสิ นบอุทานแต่ชายคนนั้นยกมือขึ้นเป็นเชิงบอกให้เงียบ ฟังฉันนะ เขากระซิบเสียงเครียด แกไม่ควรเข้าไปยุ่งกับเรื่องนี้ มันอันตราย เรื่องนี้ คือเรื่องบ้าอะไร นบกระซิบกลับหัวใจเต้นแรง ทำไมทุกคนดูเหมือนรู้บางอย่างที่ฉันไม่รู้ พนักงานคนนั้นเม้มปาก สายตาลังเลเหมือนกำลังชั่งใจว่าจะพูดดีไหม ก่อนที่เขาจะพ่นลมหายใจออกแรงๆและพูดเบาๆ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เด็กจมน้ำที่นี่ นบชะงัก มือกำแน่นโดยไม่รู้ตัว ฉันรู้แล้ว เมื่อกี้ฉันเพิ่งอ่านข่าวเก่า เด็กที่จมน้ำเมื่อสามปีก่อน พนักงานหนุ่มเงยหน้ามองนบทันที ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น แกไม่ควรรู้เรื่องนั้น ทำไม เขาเงียบไปชั่วขณะ ก่อนจะพูดประโยคที่ทำให้เลือดในตัวของนบเย็นเฉียบลงทันที เพราะเด็กคนนั้น ไม่เคยมีบันทึกว่าถูกฝัง อะไรนะ ไม่มีงานศพไม่มีหลักฐานว่าเด็กถูกฝังหรือแม้แต่ร่างเด็กก็ไม่เคยมีใครเห็นอีกเลย เสียงของพนักงานคนนั้นเบาลง บางคนบอกว่า พ่อแม่เด็กไม่ติดใจเอาความ เพราะพวกเขารู้ว่าเด็กของพวกเขา ยังไม่ตายจริงๆ ติ้ง เสียงแจ้งเตือนจากโทรศัพท์ของนบดังขึ้นแทรกความเงียบ เขาก้มลงมองหน้าจอ มีข้อความใหม่ จากเบอร์ที่ไม่รู้จัก ออกจากโรงแรมซะถ้ายังอยากมีชีวิตอยู่ หัวใจของเขาเต้นแรงสัมผัสได้ถึงเงามืดที่ค่อยๆคืบคลานเข้ามา มีใครบางคนกำลังเฝ้าดูเขาอยู่ และถ้าเขาไม่รีบออกไปตอนนี้เขาอาจไม่มีโอกาสอีกเลย นอพกลืนน้ำลาย ขนบนแขนลุกชัน ออกจากโรงแรมซะถ้ายังอยากมีชีวิตอยู่ ข้อความนั้น เหมือนเป็นคำเตือนสุดท้าย พนักงานหนุ่มที่ยืนอยู่ตรงหน้าก็เห็นมันเช่นกัน ดวงตาของเขาเบิกกว้าง มือกำเสื้อของนบแน่นขึ้น แกต้องรีบไป ตอนนี้เลย เสียงของเขาสั่นเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แต่บางอย่างในตัวนบ ปฏิเสธที่จะหนี ฉันจะไปได้ยังไง ในเมื่อฉันยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ เขาตอบเสียงต่ำ แกไม่ต้องรู้ พนักงานคนนั้นพูดเบาๆแต่หนักแน่น แค่มีชีวิตรอดก็พอ ไม่พอ นพสวนกลับดวงตาวาวโรจน์เพราะตอนนี้ ฉันสงสัยว่ามันไม่ใช่แค่อุบัติเหตุอีกต่อไป พนักงานคนนั้นกัดฟันแน่น เหมือนคนที่จนปัญญาจะเถียง แต่ก่อนที่เขาจะพูดอะไรต่อ ไฟในห้องกระพริบวูบ ทั้งคู่ชะงัก หันไปมองเพดานพร้อมกัน หลอดไฟกระพริบทีๆก่อนจะดับวูบลงในเสี้ยววินาที ห้องพักทั้งห้องตกอยู่ในความมืด ตึกตึกตึก เสียงฝีเท้า ก้องอยู่ด้านนอกทางเดิน ช้าหนักและเย็นเยียบ นบรู้สึกได้ทันทีว่ามีบางสิ่งอยู่ที่นั่น พนักงานหนุ่มตัวแข็ง มือของเขาเริ่มสั่น พวกมันมาแล้ว เสียงกระซิบของเขาแทบจะไร้เสียง แต่ก่อนที่พวกเขาจะได้ขยับตัวทำอะไร แกรก เสียงลูกบิดประตู มันค่อยๆหมุนเอง และประตู เปิดออกช้าๆ เงาดำทะมึนของใครบางคนหรือบางสิ่งยืนอยู่ตรงนั้น แต่สิ่งที่ทำให้นบช็อกยิ่งกว่า คือเสียงแผ่วเบาที่ดังออกมาจากเงานั้น เสียงเล็กๆ แหบพร่า เหมือนเด็กทารก ช่วย ฉัน ที ช่วย ฉัน ที เสียงเล็กๆนั้นดังก้องอยู่ในความมืด เสียงที่ไม่ควรมีอยู่จริง นบตัวแข็ง ความหนาวเย็นที่ไม่ใช่แค่จากเครื่องปรับอากาศแล่นผ่านแนวกระดูกสันหลัง พนักงานหนุ่มที่ยืนข้างๆเขาเริ่มถอยหลังริมฝีปากสั่นระริก เหงื่อไหลเป็นทางแม้ว่าอากาศในห้องจะเย็นเฉียบ มา มันมาแล้ว เขากระซิบเสียงสั่น แต่สายตาของนบจับจ้องไปที่เงานั้น ร่างเล็กๆของบางสิ่งยืนอยู่หน้าประตู ความมืดกลืนกินมันเกือบหมด แต่เงาร่างนั้นเล็กเกินไปสำหรับผู้ใหญ่และมันไม่ได้สูงเท่าเด็กโต มันเหมือนกับ ทารก หัวใจของนบเต้นแรง มือกำแน่นโดยไม่รู้ตัว เด็กคนนี้คือใคร เด็กที่เขาเพิ่งช่วยไว้หรือเด็กที่ตายไปเมื่อสามปีก่อน ช่วย ฉัน ที เสียงนั้นดังขึ้นอีกคราวนี้ใกล้ขึ้น และสิ่งที่ทำให้นบขนลุกซู่ไปทั้งตัว คือเสียงน้ำหยดลงพื้น แปะ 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 เขาเหลือบตามองต่ำและเห็นว่าเงานั้นกำลังหยดน้ำลงพื้นเป็นวงกว้าง ราวกับว่ามันเพิ่งขึ้นมาจากสระว่ายน้ำ เด็กคนนี้ตายไปแล้ว นบพยายามกลืนน้ำลายแต่คอแห้งผาก เรา เราต้องหนี พนักงานหนุ่มพูดไม่ทันจบนบก็ยกมือขึ้นจับแขนเขาแน่น ไม่เขากระซิบฉันจะไม่หนี พนักงานหนุ่มเบิกตากว้างแกบ้าไปแล้วเหรอนี่ไม่ใช่คน มันคือ แล้วถ้ามันแค่ต้องการให้เรารู้ความจริงล่ะนพพูดตัดบทถ้าเด็กคนนี้ไม่ได้ตายเพราะอุบัติเหตุจริงๆแล้วพวกเขาทำอะไรกับเขา เขามองตรงไปที่เงานั้นสูดลมหายใจลึก เธออยากให้ฉันรู้เรื่องอะไร ทันใดนั้น แสงไฟในห้องกระพริบขึ้นมา แวบหนึ่งนบเห็นภาพชัดเจน เด็กคนนั้นตัวซีดขาว ผิวเหี่ยวเหมือนถูกแช่น้ำมานาน และดวงตาของเขา กลวงโบ ฟึบ ไฟดับลงอีกครั้งและเงานั้นหายไป นบยืนนิ่งอยู่ชั่วขณะ หัวใจเต้นรัว มันหายไปแล้ว พนักงานหนุ่มพึมพำด้วยเสียงสั่นๆแต่ไม่ทันที่พวกเขาจะได้พักหายใจ เสียงจากโทรศัพท์ของนบก็ดังขึ้นอีกครั้ง ติ้ง ข้อความใหม่ จากเบอร์เดิม ไปที่ห้องควบคุมกล้องวงจรปิด ความจริงอยู่ที่นั่น ห้องควบคุมกล้องวงจรปิดใต้โรงแรม นบเดินผ่านทางเดินแคบๆที่มืดสนิท มีเพียงไฟกระพริบกระพริบสีแดงเป็นระยะ พนักงานหนุ่มเดินตามหลังเขามายังคงหายใจแรงด้วยความตื่นกลัว ทำไมฉันต้องมากับแกด้วยวะเขาพึมพำเบาๆ เพราะแกเป็นคนบอกฉันเองว่าให้หนีนบตอบและตอนนี้ ฉันคิดว่าแกก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น พนักงานหนุ่มไม่ตอบ แต่เขาไม่ได้ถอยหนี นบเดินไปถึงประตูเหล็กบานหนึ่งที่มีป้ายติดไว้ว่าเฉพาะเจ้าหน้าที่ เขาลังเลไปครู่หนึ่ง ก่อนจะค่อยๆเปิดมันออก ภายในห้องเต็มไปด้วยจอมอนิเตอร์จำนวนมาก ส่วนใหญ่ดับไปแล้วมีเพียงไม่กี่จอที่ยังทำงานอยู่ นบเดินเข้าไปใกล้ แล้วเลื่อนมือไปกดเล่นไฟล์จากสามปีก่อน หน้าจอสั่นไหว ภาพขาวดำปรากฏขึ้น สระว่ายน้ำตอนกลางคืนเงียบสงัดไร้ผู้คน แต่แล้ว มีร่างเล็กๆเดินออกมาจากเงามืด เด็กทารก เดินเองได้ นบขมวดคิ้ว แต่ก่อนที่เขาจะคิดอะไรไปมากกว่านั้น มือของเด็กคนนั้นถูกจับไว้โดยใครบางคน นบกับพนักงานหนุ่มมองหน้ากัน ก่อนจะรีบกดซูมภาพ ร่างสูงใหญ่ แต่งชุดพนักงานโรงแรมผู้จัดการ มันไม่ใช่อุบัติเหตุ มันคือการฆาตกรรม บ้าเอ๋ยพนักงานหนุ่มพึมพำน้ำเสียงเต็มไปด้วยความสยองพวกเขาฆ่าเด็กคนนั้นจริงๆแต่ทำไมนบกัดฟันแน่น เขาเร่งดูต่อไป ภาพในจอแสดงให้เห็นว่าผู้จัดการอุ้มเด็กขึ้น ก่อนจะโยนลงไปในสระอย่างไร้ความปราณี เด็กดิ้นทุรนทุราย ร่างเล็กจมหายไปในความมืด ไม่มีใครช่วย และสิ่งที่ทำให้นบรู้สึกหนาวเย็นไปถึงกระดูก คือภาพสุดท้ายในวิดีโอ ผู้จัดการหันมามองกล้อง และยิ้ม ความจริงที่ถูกปิดบัง ฉันต้องเปิดโปงเรื่องนี้ นพพูดเสียงแข็ง มันอันตรายนะ พนักงานหนุ่มเตือน แต่มันถูกต้อง นบไม่รอช้า เขาโอนคลิปวิดีโอนี้เข้าโทรศัพท์ตัวเองและส่งต่อไปยังสื่อท้องถิ่นที่ไว้ใจได้ เช้าวันรุ่งขึ้น ข่าวใหญ่แพร่กระจายไปทั่ว เปิดโปงความจริง โรงแรมหรูปิดบังคดีฆาตกรรมเด็กทารกผู้จัดการหลบหนีไร้ร่องรอย โรงแรมถูกสั่งปิด คดีถูกรื้อฟื้น แต่สิ่งที่ทำให้นบโล่งใจที่สุด คือคืนนั้น เขาไม่ได้ยินเสียงเด็กคนนั้นอีกเลย ความจริงถูกเปิดเผย และดวงวิญญาณก็ได้รับความเป็นธรรมเสียที